สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mademoiselle KATE Channel ค่ะ วันนี้นะคะเคทมีของจะมา unbox ให้เพื่อนๆดูอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะเคทจะมา unbox อะไร นี่ นี่ก็คือเอ่อเป็น Chanel Card Holder นะคะที่เอ่อเคทสั่งไว้เมื่อวาน สั่งไว้วันศุกร์แล้วก็วันนี้ได้เลยนะคะ เร็วมาก อันนี้เคทสั่งมาจากช็อปเซ็นทรัลเอมบาสซีนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วเคทก็จะเปรียบเทียบให้ดูด้วยระหว่างเอ่อไซส์นี้นะคะ กับไซส์นี้ต่างกันยังไงค่ะ ก็นี่นะคะมาตอนที่คุณเขามาส่งนะคะ ก็เป็นถุงมาอย่างนี้เลยค่ะ พอเรารับปุ๊บเราก็ต้องเซ็นก่อนถึงเขาก็จะโทรหาเรา แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเคอรี่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เขามาส่งเป็นอย่างนี้เลย น่าจะเป็นขนส่งโดยตรง นี่เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตึ้ง นี่คือได้มาอยากจะแกะเลยนะ แต่ก็ลองมาแกะพร้อมๆเพื่อนๆนะคะ แกะปุ๊บเขาก็จะมีริบบิ้นผูกผูกถุงไว้ใช่ไหม แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่ ตื้อดืน น่ารักไหมคะ และพูดอย่างนี้อีกแล้ว ก็ในถุงนะคะ จะประกอบไปด้วยมีดอกคาเมเลีย คาเมเลีย แล้วก็มีเออเป็น เอ่อคู่มือสินค้านะคะ คู่มือสินค้า มีแบบว่าอ๋อนี่เป็นภาษาไทยแหละ อืม คู่มือสินค้าภาษาไทย มีใบเสร็จ นี่ ใบเสร็จช็อปเซ็นทรัลเอมบาสซีนะคะ นี่ ก็นี่นะคะ มาเปิดไปพร้อมๆกันเลย Chanel Card Holder Size เอ็กซ์ แอล อันนี้นะคะ ที่เคทซื้อ เคทซื้อเป็นหนังคาเวียร์ คาเวียร์นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ Silver Hardware นะคะ นี่ น้องน่ารักมากนะ ให้ดู อันนี้ นี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเอ่อตัวใหม่ของเคทนะคะเอ่อ Chanel Card Holder Chanel Card Holder Size เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Chanel Card Holder เอ่อธรรมดา นี่ถ้าเกิดว่าขนาดนะ เหมือนความสูงต่างกันนิดนึงอะ ความสูงมันต่างกันนิดนึง ข้างๆก็อันนี้หนากว่าหน่อยนึง แต่หรือว่าอันนี้มันใช้งานมาแล้วด้วยก็ไม่รู้อะ แต่มันก็ใกล้ๆกันอะ ประมาณนี้ นี่ไง เห็นไหม ขนาดห่างกันนิดนึง ก็อันนี้นะ มีแค่ช่องเดียว แล้วก็มีช่องนี้อีกช่องหนึ่ง ช่องข้างหลัง รวมสามช่องค่ะ แต่จริงๆอันนี้ก็จุมากเลยนะ ปกติเคสจะใส่บัตรสี่ใบ ก็คือใบขับขี่บัตรประชาชน บัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรเครดิต แค่นี้เลย ใส่แค่ตรงนี้เลยสี่ใบ แล้วเคสก็จะใส่เงินเท่าที่มี แค่นี้จบ แต่ถามว่าใส่ได้มากสุดเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ไปแล้วสี่ใบ อันนี้บัตรสิบใบ ใส่ไป สิบใบรวมกับของเก่า สิบใบรวมกับของเก่าอีกก็จะเป็นสิบสี่ใบเนาะ อืม ปิดได้แบบตรงๆ อันนี้ปิดได้แบบตรงๆ อันนี้คือ เอ่อ ไซส์แรกที่เคสมีนะคะ มาถึงไซส์ใหม่ของเคส น่ารัก เอากระดาษคือไซส์ เอ็กซ์ แอล ใส่ปัดไปเลย มี เอ่อ มีการ์ดของ Chanel อยู่แล้วนะ อันนี้ที่เคสได้มาเป็นโปโลสามหนึ่ง เอาออกไปเพราะปกติเคสไม่ได้พกบัตรนะเคสกลัวทำหาย บัตรทั้งหมดสิบห้าใบนะคะ ยัดลงมาเลย อันนี้มีสองช่อง อันเมื่อกี้มีช่องเดียว ปุ้ม โอ้โห แต่เราก็ไม่ต้องยัดเยอะขนาดนั้นนะ คนเราก็ไม่ได้พกบัตรเยอะขนาดนั้นนะ ปกติเคสพกแค่สี่ใบเอง อ่ะ ใส่เงินไปอีก มีอยู่สี่ร้อยทั้งเดือน ปึ้ง อันเนี้ยเวลาใส่เงินน่ะ เงินก็มิด มิดเลย อันนู้นใส่เงินก็คือเงินโผล่ อืม ว้าย นี่ เรียบร้อย ก็หนาหน่อยนึงเนาะ มันก็เป็นเรื่องก็ใส่ไปตั้งเยอะ จริงๆ วันหนึ่งเคสใส่แค่ใช้แค่บัตรอยู่แค่สี่ใบเอง อ่ะ ส่วนอันนี้ นี่ อันนี้มีบัตรสิบใบ อันนี้มีบัตรสิบห้าใบ อืม นี่นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนกำลังตัดสินใจจะซื้อเนาะ ค่าตัวน้องขวามือนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท อันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ก็วันนี้นะคะ มาเอ่อ unbox แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูระหว่างไซส์ธรรมดากับไซส์ เอ็กซ์ แอล ให้แล้วนะคะ ยังไงใครสนใจก็ตอนนี้นะคะ เขาก็สามารถสั่งผ่านเอ่อเหมือนผ่าน เอส เอ ของช็อปได้นะคะ ใครที่เคยมี contact ไว้ก็ลองติดต่อไปได้เลยว่าเออตอนนี้มีนี้ไหมมีนี้ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็มาส่งลืมเอ่ออันนี้ส่งฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe ให้เคทด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เคททำคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ